ครับขออนุญาตนะครับทางอาจารย์นักดนตรี นะครับบาวชีเดอร์นะครับพร้อมทีมงานเด่นซาวโปรโมชั่นนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องนี้ในงานนะครับเป็นงานมงคลสมรสนะครับ ระหว่างนางสาวมุกดานะครับหรือว่าหมอแอนนั่นเองนะครับมื้อนี้เฮากับหูจักกันดีนะครับบางสำหรับพี่น้องชาวบ้านสะแคนแต่ว่าแขกผู้มีเกียรตินะครับเดินทางมาจากต่างบ้านต่างอำเภอต่างจังหวัด ก็ยังบ่ทันได้ทราบ อันแน่ชัดว่านี่คืองานผู้ใดเป็น เจ้าภาพหลักนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอพบปะกับ พ่อเจ้าสาว แม่เจ้าสาว พ่อเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวพร้อมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับที่ ขอเรียนเชิญบนเวทีครับ ช่วงนี้เว้ากับผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับเอาเชิญผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเทิงเวทีครับ ร้องเพลงก็เป็นในผู้ใหญ่บ้านข่อย ปรบมือต้อนรับดังๆให้กับท่านผู้ใหญ่ธงชัยสิงห์ป้องครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ บนเวทีครับ เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าว ที่งามทั้งคู่นะครับ เป็นบุคคลนะครับที่มีความสำคัญให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นหมอทั้งคู่นะครับและเป็นบุคลากรที่มีความหมายสำหรับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับวันนี้ก็ได้มงคลสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพิธีทางพราหมณ์นะครับช่วงนี้ก็เป็นพิธีทางสนุกนะครับสนุกสนานและขอเรียนเชิญนะครับคู่บ่าวสาวนะครับขึ้นขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติบนเวทีนะครับ พอเจ้าสาวแม่เจ้าสาวมาเด้อบาดนี้ พอเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวก็มาพร้อมนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับเจ้าบ่าวรูปหล่อนะครับเจ้าสาวแสนสวยจริงๆนะครับวันนี้ นะครับกว่าจะเป็นวันนี้ได้นะครับก็ แม่หยัง ตี ว่าแม่น้ำวิดไฟพอยัง <laughs> พอยังสมไฟไปแล้วสันดอกมือเศร้านะครับ ใส่ละมาเถอะแม่ นะครับมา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 ซะก่อนก่อนสิสิสัมผัสนะครับเอาเอาพอเจ้าสาวเอ่อ พอยายสมบูรณ์ไปไวๆเลยพุ่นนะว่าเดี๋ยวอย่าเฝ้า <laughs> แม่กิษณานะครับเอาถ้าอย่างนั้นนะครับก็ถือโอกาสนะครับมอบไมค์ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ก็ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่าเป็นคนอีสานคือกันนะครับ ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านสะแคนใต้นะครับรวมไปถึงบ้านเราซึ่งพี่น้อง ทุกๆท่านของทางบ้านเรานะครับได้กลับแล้วนะครับก็เลย ส่งตัวแทนเป็นผมนี่แหละมาเองนะครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงาน มงคลสมรสระหว่าง ผมกับแอนมื้อนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ารู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ มีงานในมื้อนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อสมบูรณ์นะครับคุณแม่กฤษณานะครับที่ มอบความไว้วางใจนะครับให้ผมได้ดูแลลูกสาวนะครับก็ขอสัญญานะครับที่จะดูแลนะครับ ลูกสาวคนนี้นะครับ ตลอดไปนะครับนะครับก็ สุดท้ายแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะครับ ซึ่ง ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับ เรียบเรียงยังบ่ถือนะครับแล้วก็ เมืองแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องมา อุ่นหนาฝาคั่งนะครับก็ ครับก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณครับ
เอาให้แอนให้แอนต่อบัดให้แอนต่อ เอาไม่ให้แอน
บอ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชาวแดนเซอร์จากโรงพยาบาลเปาโลพุ่นละจ้ะ สั่งตรงมาจากโรงพยาบาลเปาโลพุ่นละ แกมาร้องเองไหม เออ ก็ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนเนาะก็ขอให้ อุ้ยรักแล้วก็ดูแลแล้วก็ ตามใจสิตลอดไปอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับก่อนก่อนก่อนที่จบนะครับลืมไปนะครับบุคคลที่สำคัญนะครับของผมซึ่งตอนนี้ก็เพิ่นก็กลับแล้วล่ะนะครับเป็นพ่อแม่นะครับพ่อประเสริฐนะครับแม่แม่สาวนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ ถามว่า รักแบบ สุดนะครับ รักมากอีหลีนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่ที่ที่ซอยเหลือแล้วก็ดูแลผมจนว่า มาหอดเก้าหน้าเก้านี้ครับนะปัจจุบันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ถึงเพิ่นนะครับถึงเพิ่น ถึงเพิ่นจะ กลับไปแล้วนะครับแต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณครับ
นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ธงชัยสิงห์ป้องนะครับจะได้ให้โอวาทและให้คำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ครับก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็ เจ้าบ่าวก็เอกพล ฮะ เอกพจน์ <laughs> โอ้ยจำชื่อเจ้าบ่าวบ่ได้เอกพจน์ ก็นางสาว มุกดาเนาะครับเนาะ ก็ผมก็บ่มีหยังดอกผมก็สิอวยพรให้เพิ่นจักหน่อย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ <laughs> ครับก็ขออวยพรให้ อยู่ดีมีแห้งให้ได้ใหญ่ได้ยาว กะบ่แม่นหยังเด้อครับเด้อใหญ่ยาวกะ ให้หน้าที่การงานใหญ่เนาะครับเนาะ กะให้อายุยืนยาวบ่แม่นแนวนั้นเด้อ ก็จะคิดไปจักสั้นกะขอให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกผู้สองคนเนาะ <laughs> กะอยู่ดีมีแห้ง อ่า จงมีความสุขความเจริญให้ฮักกันแพงกัน อัน ผิดประการใดกะให้อภัยกันกะอยู่ถึง เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับเนาะกะจงให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวมีความสุขความเจริญสำหรับมื้อนี้กะ ผมก็มีแค่นี้นะครับขอขอบคุณครับ
สิบ่ลองเพลงให้ลูกเขยจักเพลงซะก่อนนะติ ข่าว่าลงเวทีเอา ขอเพลงเจ้าบ่าวเจ้าสาวซะเนาะอ่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับวันแห่งความรักวันแห่งความสำเร็จนะครับทางด้านความรักวันนี้ ขอรบกวน ร้องเพลงคู่นะครับหรือไม่คู่ก็แล้วแต่นะครับเอาเพลงที่ถนัดเชิญครับ ต้องร้องเพลงเป็นอยู่แล้วแต่ฉีดยาคนก็ยังเป็นนะ หมอแอนล่ะเตรียมเพลงหยังไว้แน่